โดยทั่วไปนะครับในคู่รักที่อยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งปีเขาจะตั้งครรภ์กันแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อไหร่นะครับถึงจะเรียกว่าเป็นภาวะมีบุตรยาก โดยทั่วไปนะครับในคู่รักที่อยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งปีเขาจะตั้งครรภ์กันแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคู่รักอยู่ด้วยกันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอหมายถึงว่า สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์แล้วยังไม่ตั้งครรภ์เนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเข้าข่ายว่าเป็นภาวะมีบุตรยากแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหนึ่งปีแล้วยังไม่ตั้งครรภ์ก็ควรที่จะต้องเข้ามารับการปรึกษาจากแพทย์ แต่ว่าสำหรับในผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนื่องจากโอกาสของการตั้งครรภ์เนี่ยลดลงตามอายุแล้วก็คุณภาพของไข่ก็ลดลงตามอายุเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าหกเดือนแล้วยังไม่ตั้งครรภ์ก็ควรที่จะต้องเข้ามารับการปรึกษาจากแพทย์ได้แล้วครับ